เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับในการโกงคูลดาวน์กันนะครับ อย่าบอกใคร อย่าบอกใครนะครับ อย่าบอกใคร อย่าบอกใครครับ <laughs> ทำไมต้องโกงด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อืม เราจะใช้แค่ประมาณแค่นี้นะ อืม เดี๋ยวดูพืชก่อน ขอใช้เป็นตัวรีเร็วๆแล้วกันนะ อืม สองตัวนี้ไม่รู้จะเอาอะไร ผมเอาแค่นี้แล้วกันครับหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หรือหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ การโกงคูลดาวน์นั้นเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ มา อันนี้สามารถใช้ได้กับทุกแมปนะฮะอ่าอ่า เดี๋ยวผมจะลองใช้ มินส์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโกงคูลดาวน์นะครับ โดยการใช้ Ultimate ใส่มินตัวนี้ครับ อ่า มินก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ โดยเราจะแลกกับ Ultimate หนึ่งครั้งนะครับ เราจะสามารถใช้มินได้นะครับ ในการโกงคูลดาวน์ครั้งนี้ครับ สามารถใช้ได้กับทุกพืชนะครับ ไม่จำเป็นต้องเฉพาะแต่มินก็ได้นะครับ ใช้กับพืชตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความลับนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้นะ อ่า มาดูกันนะ ผมไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลย ใช้แค่พืชพวกนี้ผมจะได้ประมาณกี่ล้านกันมาดูกันครับ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมจะใช้พืชเถาวัลย์นะฮะ ตอนนี้มันกำลังคูลดาวน์อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ อ่า เห็นไหม ใช้ได้อีกรอบหนึ่งละ ไม่จำเป็นเฉพาะแต่ว่าเป็นพืชธรรมดานะฮะ ใช้ได้กับทุกพืชนะฮะ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ผม เป็นการโกงนะสำหรับโหมดอารีนาหรือโหมดธรรมดาก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่า ในด่านอันนี้ อารีนาด่านนี้นะ มันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ พืช อัลติเมทจะมาบ่อยๆมากเลยฮะ ฉะนั้นแล้วเราก็สามารถใช้ได้รัวๆนะฮะ มา ใกล้หมดเวลาละ เจ้าต้องมาแล้วนะ เฮ้ยเหลืออีกสามสิบวิแล้ว มาเห็นไหม แค่นี้เองครับ เจ็ดล้าน ง่ายๆครับ อืม เอาละครับ ถ้าใครชอบสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ